ก็สวัสดีนะครับสวัสดีสมาชิกนะครับ FC ทุกท่านสวัสดีทุกคนเนาะ กับผมแอปเปิลนะครับวันนี้นะครับกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับและก็จะมานะครับแจ้งในส่วนของ ข่าวดีให้กับสมาชิกนะครับทุกคนด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่แอดเข้ามาได้ทาง NP7 เรายังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนี้นะครับยังไงไปดูไปพูดไปคุยกันได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนี้นะครับก็คือนิมิตใหม่ของตัวเลขนะครับและก็นิมิตใหม่ของ เรื่อง ใครที่เป็นสมาชิกเก่าอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะแอด นะครับ AP77 เนี่ยตรงนี้ก็คือแอดมาพูดคุยหลังจากนั้นมานะครับเราจะทำการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเรื่อง ที่ซื้อนั่นแหละครับเราก็พูดไม่ได้เนาะนะครับตรงนี้ใครที่อยากจะ ราคาดีนะครับหรือว่าราคาที่แบบว่ามาตรฐานหน่อยนึงนะครับเกรดตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะอัพขึ้นมาได้พูดคุยได้สอบถามได้ตรงนี้เนาะนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสมาชิกที่ NP7 และที่สำคัญเลยนะครับ หวย จะทำการที่ต้องบอกเลยว่าคัดแบบพิเศษให้เลยวันนี้เตรียมตัวได้เลยนะครับเราจะประเดิมแล้วใครที่แอดเข้ามาเนี่ยนะครับด่วนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงไปอีกทีนึงนะครับตอนนี้เรา เอาง่ายๆว่าถ้ามีตัวผมอยู่นะครับไม่ต้องห่วงเนาะฉะนั้นวันนี้นะครับ อย่าลืมที่จะแอดเข้ามานะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง NP7 เนาะนะครับหลายคนก็คงจะเข้าใจอยู่เนาะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลงส่วนของตัวเลขนะครับให้กับสมาชิกเพื่อที่จะนำตัวเลขตรงนี้นะครับไปวิเคราะห์เจาะกันตรงๆเลยนะครับในส่วนของเรื่องตัวเลขแล้วจะมีที่ทำการเทียบตรงนี้ให้นะครับ06ครับ4บวก1กับ5บวก2เป็น7เห็นไหมครับมันจะไปเรื่อยประมาณนี้นะครับแล้วก็9บวก9 18 18บวก6 24 24บวก9 33นะครับ เดี๋ยวจะมีทำการเคาะให้แบบพิเศษ1นะครับ3บวก2นะครับเป็น5 0บวก2ให้2 2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น5 4บวก3เป็น7นะครับผมแล้วก็7บวก9 16นะครับ5บวก9 14 4บวก2เป็น6นะครับ ก็ได้ที่6 9นะครับ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวแอปเปิลนะครับจะพาทุกคนไปชมในส่วนของงวดที่ถึงนี้นะครับ 7 1 8 6 6 5นะครับและ59นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ มีตัวเทียบให้นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้กับสมาชิกทุกคนเนาะ จะได้ตัวไหนนั้นนะครับเดี๋ยวเรานะครับค่อยไปวิเคราะห์แล้วก็เจาะกันแบบเน้นๆกันเลยนะครับ ว่าประจำวันที่16นี้นะครับ ใครที่แอดเข้ามาแล้วรอรับได้เลยนะครับในส่วนของเรื่องตัวเลขที่บอกว่าเป็นราคาใหม่เปิดศักราชใหม่และก็นิมิตใหม่เลยแล้วกันนะครับตรงไหนที่มันดีผมก็จะแนะนำไปตรงนี้เนาะ9บวก7 16 6บวก2เป็น8นี่คือตัวแรกนะครับแล้วก็2บวก1เป็น3นะครับ3บวก5เป็น8 5บวก5นะครับ5บวก5เป็น10 10บวก2 12 12 1เป็น13นะครับ13บวก9นะครับได้22ครับ เอาละทีนี้นะครับชุดนี้82นะครับ56นะครับ73 06นะครับก็แสดงว่าชุดนี้นะครับได้606นะครับอันนี้ออก37แล้วก็665เห็นไหมครับชุดนี้ได้82นะครับนี่คือชุดที่1นะครับเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนไปดูชุดที่2กันเลยนะครับ สำหรับหวยชุด2นี้น่าจะเป็นชุดที่ ระยะสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้แล้วกันเนาะ สูตรระยะสั้นเนี่ยนะครับ1 9 9นะครับ6 0 6แล้วก็9 4 3ตัวตรงนะครับอันนี้เนี่ยนะครับชุดนี้ระยะสั้นนี้ผมจะลงให้เป็น3ตัวตรงนะครับ ทีนี้ ชุด3ตัวตรงนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่หลักร้อยกันเลยนะครับ หลักร้อยก็คือ1 9บวก1เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก6นะครับเป็น18 8บวก8นะครับเป็น16ก็ให้เราใส่เลข6เลยครับ ไปดูหลัก10กันเลยนะครับ6บวก6 12 12บวก8เท่ากับ20นะครับ20บวก6นะครับได้26นี่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ9บวก9เป็น18 8บวก4นะครับเป็น12เห็นไหมครับ นี่ก็ได้ที่เม็ดเดียวกันไปเลยนะครับที่662นะครับระยะนี้สั้นๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ไปดูงวดที่2กันเลยนะครับงวดล่าสุด6 0 8 6 6 2นะครับและ37เอาละทีนี้ไปเริ่มกันเลยนะครับที่หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ8บวก6 14นะครับ14 14บวก2นะครับเป็น16 16บวก2 18 18บวก8นะครับได้26เราใส่เลข6เหมือนเดิมครับ และก็ในส่วนของชุดหลัก10นะครับ6บวก4เป็น10นะครับบวก6เป็น16ใส่เลข6ครับ ไปเริ่มกันที่หลักหน่วยกันเลยครับ8บวก7นะครับเป็น15เอาละ นี่ก็จะเป็นในส่วนของงวดที่2กันเลยนะครับ นี่เลยนะครับงวดล่าสุดของเรา ก็เข้าที่665นะครับ ต่อไปนี้นะครับก็คืองวดประจำวันที่16นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยนะครับได้82นี่หางเดียวนะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นอีกตัวอีกชุด3ตัวตรงเมื่อกี้นี้82เนี่ยนะครับให้เล่นที่ตำแหน่งของบนนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูบ้าง16นี้จะได้ตัวเลขตัวไหนครับ ตัวที่ซ้ำให้นี่ก็ ทำการวิเคราะห์และก็คิดว่าจะมีโอกาสสูง นะครับ ไปดูได้เลยนะครับว่าตัวเลขเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับไปดูที่หลักร้อยกันก่อน7นะครับบวก8เป็น16เป็น15นะครับ15บวก2 17 17บวก5 22 22บวก8นะครับ22บวก8เป็น30ครับ ใส่ไปเลยครับเลข0หลังจากนั้นมาก็ไปดูที่ หลัก10นะครับ 6บวก0ได้6นะครับ6บวก6 12นะครับก็ให้เราใส่เลข2ไปเลยครับ เอาละทีนี้ ไปเริ่มที่หลักหน่วยนะครับ8บวก1เป็น9 9บวก9นะครับเป็น18นี่คือชุดเด็ด เผ็ดเม็ดเดียวนะครับที่0 2 8นะครับเอาละนะครับผลงานชิ้นงานตรงนี้นะครับเราได้มาแล้วที่028และก็ชุด2ตัวของเราก็ยังได้ที่82เห็นไหมครับสรุปแล้วก็คือหวยชุดนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้ชุด82 2ตัวแล้วนะครับก็ได้กลับมาที่28อีกหางเดียว ฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับผมขอแจ้งนิดนึงว่าหวยชุดนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับหาลอตเตอรี่กันไว้ได้เลย เนาะเอาละสำหรับแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะครับ @ap77 นะครับก็คือสมาชิกท่านไหนที่แอดเข้ามาแล้วนะครับสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขตรงนี้พิเศษอัดเน้นให้แน่นอนนะครับและก็สำคัญนะครับช่วงโปรเนี่ยนะครับเรามีอะไรที่อยากจะแนะนำให้กับสมาชิกก็คือ Apple เองนะครับตรงนี้นะครับผมมั่นใจได้เลยว่าใครเข้าไปแล้วจะรู้สึกว่าโอ้ยขอบคุณมาก Apple ใช่เลยนะครับเอาละครับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ3ตัวตรงเราได้028นะครับและก็ชุด2ตัวเราได้82เห็นไหมครับนั่นก็เท่ากับว่า82 28นะครับเอาละฝากพิจารณาไปด้วยใครที่ชื่นชอบเรื่องของหวยสูตรเลขคำนวณสำหรับวันนี้สวัสดีครับ